สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ให้ดูนะครับว่าเครื่องซักผ้า Haier ที่บ้านนะครับเออมัน error มันขึ้นมาว่า E สอง เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดคู่มือดูเนี่ย ทางคู่มือเขาจะบอกว่าเป็นเรื่องของฝาครอบฝาถังเนี่ยปิดไม่สนิท ให้เปิดแล้วปิดใหม่เราลองแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ ก็เลยเรียกช่างมาดูนะครับ ช่างก็มาดูให้นะครับ ตามประสบการณ์ช่างเห็นขี้หนูปุ๊บช่างบอกเลยว่าน่าจะถูกกัดสายไฟนะครับ หนูมากัดสายไฟหนูน่าจะมาทำรังนะครับ ในเครื่องซักผ้าเราแล้วก็โอ้โหนะครับ ก็ต้องมาดูว่าช่างเขาจะแก้ไข ยังไงนะครับ ดูวิธีการซ่อมของเขานะครับ ว่าเขาจะมาแก้ไขยังไงนะครับ ว่ามันจริงไหมถูกหนูกัดจริงไหมนะครับมันมีรูมีรังหนูอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ให้ช่างเขาจัดการไปก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อะไรเกะกะทางช่างเขาก็ขยับออกให้มันโล่งๆนะครับ ก็มาดูกันเครื่องซักผ้าเนี่ยซื้อมาซื้อมาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ยังอยู่ในประกันอยู่ เราก็เรียกช่างมาดูนะครับ เครื่องซักผ้าถือว่ายังใหม่อยู่เลยไม่ถึงปีเลยนะครับ มีปัญหาซะแล้วนะครับ เรามาดูว่าต้นเหตุของปัญหามันคืออะไรนะครับผม ก็ให้ช่างเขาจัดการไปครับ มาดูไป นะครับ ต้องตัดน้ำตัดระบบไฟออกก่อน นะครับ แล้วก็มาดูว่าอ่ะจะเริ่มต้นยังไง นะครับ เครื่องมงเครื่องไม้เขาก็พร้อม เราก็มีหน้าที่ถ่ายดูไปเก็บไว้นะครับ เก็บบันทึกไว้ว่าเครื่องซักผ้าเคยมีปัญหายังไง แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ใช้เครื่องซักผ้ายี่ห้อ Haier เหมือนกันนะครับ เจอปัญหาเดียวกันจะได้รู้ว่าอ๋อมันเปิดฝาถังไม่ได้ระบบเซ็นเซอร์มันเสียนี่มันเสียจากอะไรนะครับ สรุปว่าช่างเขาดูว่ามีขี้หนูก็น่าจะถูกกัดสายไฟตามประสบการณ์นะครับ ก็พี่ช่างเขาก็จัดการ ขันนงขันน็อตนะครับ ถอดเครื่องออกมาเปิดฝาออกมาด้านในนะครับ คือระบบการสั่งการมันอยู่ที่ฝาบนนะครับ เพราะงั้นมันต้องมีสายไฟเชื่อมนะครับ ระหว่างตัวสั่งการนะครับ โปรแกรมนะครับ กับตัวทำงานของเครื่องข้างล่างนะครับ เราก็มาดูว่า วงจรมันถูกตัดขาดตรงไหน มีปัญหาตรงไหน ขัดข้องตรงไหนนะครับ ก็เปิดเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นเปิดมาปุ้ง โอ้โห เศษอะไรไปหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยหนูมาทำรังตรงนั้นเห็นไหมครับ รังหนูเนี่ยนะครับ อืม เนี่ย โอ้โห เนี่ยครับ เข้ามาทำรังอยู่ในนั้นน่ะ ก็ตรงนั้นก็มีสายไฟนะครับ เนี่ย เป็นรังเลยนะ ในนั้นมีตัวหนูแดงๆ มีลูกหนูด้วยนะครับ คุณแม่ก็จัดการไปเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็มองๆอยู่ เฮ้ย เอารังออกไปแล้วมันยังมี หางหนูโผล่มานี่นั่นนะหางหนูเนี่ยครับ ผมก็เนี่ยขยับอยู่นะ โอ้ หนูตัวเล็กเล็กก็หยิบออกไปเลยครับ จากการ เอาไปเก็บซะนะครับ อืม ก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับ แม่หนูทำรังนะครับ มีลูกหนูมันก็กัดสายไฟครับ ทั้งแม่ทั้งลูก มันโตมามันก็กัดสายไฟครับ แทะไปเรื่อยหนูมันฟันแทะเนื้อฟันขึ้นก็แทะแทะเนี่ย สายไฟขาดเครื่องก็ไม่ทำงานนะครับ คงจะเพิ่งทำรังมาไม่นานนะหนูพวกนี้นะครับ อืมผมก็ว่าเออหมาที่บ้านมันก็แบบว่าไล่ดมไล่เห่านะครับไล่รอบๆเครื่องซักผ้าเนี่ยอ๋อปรากฏหนูมันวิ่งขึ้นวิ่งลงกลับมาบ้านมันเลี้ยงลูกมันอยู่นี่นี่เองนะครับสายไฟก็ถูกกัดเนี่ยสายยางนี่ก็ถูกกัดเนี่ยนะฮะแต่ดีว่ามันยังกัดไม่ขาดนะถ้าทิ้งไว้นานอย่างนี้คงจะกัดทะลุหมดนะครับ นี่เราก็มาเห็นซะก่อน
เรื่องนี้นี่
จากการอะไรพี่ช่างเขาก็ดูไปนะครับ
เครื่องปกติใช่ไหม
สายไฟขาดหลายเส้นเลยนะโอ้โหนะครับสามสี่เส้นถูกกัดขาดหมด เนี่ยหนูมันไต่ไปรอบเลยนะครับมันไต่รอบถังเราเลยนะครับ อืม
เออไม่ช่วยเลยแมวไม่รู้เนี่ย
บอกมีหมาไม่ได้ช่วยเลยมีทั้งหมาทั้งแมวบ้านเนี่ย <laughs> เออ
เออ
Haier นี่เขาก็ดีนะครับมีศูนย์บริการอยู่ที่ตากนี่ก็โทรไปหาเขาครับก็ใช้เวลามาสักสี่ห้าวันเขาก็ขึ้นมานะครับพอเขาขึ้นมาทีเขาก็มาดูแล ลูกค้านะครับที่ซื้อเครื่อง Haier เขามาทีก็มาหลายรับจ็อบหลายงานนะครับนะครับ ขึ้นมาจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับไม่ใช่ว่ามาทำของเราบ้านเดียวบางทีก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม ช่างเขาก็ซ่อมนะครับนะต่อสายไฟใหม่ถูกกัดขาก็ตัดต่อใหม่เชื่อมใหม่นะครับ ก็ทำด้วยความชำนาญดูแล้วครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ตัดแล้วก็ต่อแล้วก็เชื่อมนะครับแล้วก็พันสาย ระบบไฟฟ้ามันถูกตัดขาดนะครับวงจรไฟฟ้ามันขัดข้องก็ทำให้เครื่องซักผ้าไม่ทำงาน ดีว่าเรามีสองเครื่องนะครับมีเครื่องเก่าอยู่เครื่องหนึ่งเครื่องเก่าก็ยังใช้ได้เครื่องเก่าไม่มีปัญหานะหนูไม่เคยมาทำรังนะแต่พอได้เครื่องใหม่นี่มันมันมันมีช่องให้มาทำรังนะ มันคงมาสำรวจก่อนอะสำรวจเสร็จมันก็อ่าตรงนี้ที่ตรงนี้เหมาะทำรังคลอดลูกเลยอือ ก็ตัดต่อเชื่อมเรียบร้อย ดูตรงนี้มีไหมอืมฝั่งนี้ก็มี มันก็ไต่ไปเรื่อย แทะไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ก็ต้องหาทางป้องกันว่าจะทำยังไงให้มันไม่มากัดอีกไม่มาทำรังอีกช่างก็แนะนำให้เอาลูกเหม็นใส่ครับหยอดเข้าไปตามช่องพวกนี้นะครับเอาลูกเหม็นใส่ซะ ตรงนี้ขาดก็ตัดก็ต่อก็เชื่อมกันใหม่ แผงวงจรเห็นไหมฮะแผงวงจรคำสั่งแล้วกดตรงเนี้ยคำสั่งเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งตามไปตรงโน้น นะครับ สายไฟขาดมันก็คำสั่งไปไม่ถึงเครื่องก็ไม่ทำงานนะครับ สายยางนะครับก็พันไว้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อย ปิดได้ ทำงานกันรวดเร็วว่องไวมากครับช่าง ใช้เวลาจริงๆก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จละ คลิปนี้ผมก็ถ่ายแบบย่อๆนะครับแล้วก็ปรับตัดแต่งความเร็ว จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆดูนานนะครับก็ให้ดูว่าช่างเขามาซ่อมก็ดูใบรับประกงรับประกันนะครับเรามีพวกใบรับประกันในพวกนี้คู่มือต้องต้องเก็บไว้ดีๆนะครับผมก็เลยใช้วิธีเนี่ยใส่ถุงแล้วก็ติดไว้ข้างๆเครื่องเลยเพราะบางทีนานๆไปก็ลืมนะนะครับไปเก็บไว้บางทีเราไม่รู้เก็บไว้ไหนก็ลืม ทำเสร็จละเช็ค ตั้งโปรแกรม ดูว่าเครื่องมันทำงานสมบูรณ์ไหม ก็เรียบร้อยดีครับ ดีว่ายังอยู่ในรับประกันไม่งั้นก็คงต้องเสียเงินครับอันนี้ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยนะครับแต่ผมก็ให้ค่าเอาน้ำให้กินนะครับที่บ้านขายของชำอยู่ก็เอาน้ำให้กินลิโพให้กินแล้วก็ให้เงินกันไปอีกนิดน้อยนะครับผมเป็นน้ำใจนะครับให้เขาไปกินข้งกินข้าวนะครับได้ อุตส่าห์มาก็ช่วยๆกันนะครับ มันมีประกันอยู่ก็เลยไม่ได้เสียค่าไหลค่าแรงอะไร นะเขาถ่ายใบรับประกันไปนะครับว่าเครื่องเรายังอยู่ในประกันนะ ทำเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ บอกพี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บเองพี่เสียบเสียบไว้แหละเดี๋ยวผมจัดการเองอืม เรียบร้อย การมีมือถือถ่ายเก็บไว้ก็ดีนะครับเขาก็ตั้งใจทำงานนี้เพราะว่าเราถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไว้นะ <laughs> นะครับอืม อ่าเซ็นครับ ใบรับประกันเซ็นชื่อซะ โอเคเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับ